สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ข้อยได้นี่เลย กุ้งแม่น้ำมาสองตัว ตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับ สิพามาเฮ็ดต้มยำกุ้งแม่น้ำนะครับ ง่ายๆ กันเลย เพียงพี่น้องมีคนอร์ต้มยำก้อนสูตรใหม่นะครับ อันนี้ 72 กรัม หกก้อนเด้อพี่น้องครับผม เมนูนี่แบบสิแซ่บกว่าเดิม แซ่บกว่าเก่าแน่นอน ครบเครื่องต้มยำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลย วัตถุดิบก็มีข่า ตะไคร้ ใบบักกูดคือเก่านะครับ แล้วมื้อนี้
มีเห็ดหอมมาเสริมพร้อมนะครับผม เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดกันเลยจ้า จวด
ก่อนที่เฮาจะเฮ็ดอาหารทุกครั้งนะครับ ต้องล้างวัตถุดิบต่างๆ ให้สะอาดก่อนเด้อพี่น้อง เพื่อสุขภาพของเฮาในช่วงนี้จ้า กินทุกอย่างที่ล้าง ล้างทุกอย่างที่กิน หลังจากนั้นเติมน้ำใส่หม้อกระทะ ค้างหม้อให้เดือด นี่ก็คือพระเอกของเฮาเลยจ้า คนอร์ต้มยำก้อนสูตรใหม่เลยจ้า หนึ่งก้อนเท่ากับหนึ่งถ้วยนะครับผม หรือว่าถ้าใครทำเยอะก็ใส่เยอะเลยนะจ๊ะ เพราะว่าแบบแซ่บเป๊ะไม่ต้องปรุงอยู่แล้วจ้า หลังจากนั้นก็รอให้คนอร์ของเรานะครับผมละลายไปกับน้ำหอมห่วยๆ ขึ้นมา แอนใส่นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป เพื่อความน่ารับประทานยิ่งๆ ขึ้นไปเลยจ้าท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เดือดบุกบุกบุก ได้เวลาใส่นมข้นหรือว่ากะทิลงไปเพื่อเป็นต้มยำน้ำข้นที่อร่อยที่สุดในโลก ท่านผู้ชม น่ากินมากเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ไม่ต้องต้มนานนะครับ เพราะว่าเนื้อกุ้งจะแข็ง เดี๋ยวจะไม่แซ่บเด้อพี่น้องครับผม แล้วก็โรยใบมะกรูดลงไปนิดนึง เพื่อแบบมีอรรถรสในการกิน เพื่อให้มันหอมเตะดังยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ใส่ผักชีลงไปเลยจ้า โคเลโคเลให้เข้ากันแล้วก็จัดจานเลยจ้า นี่แหละครับผม คนอร์ต้มยำก้อนสูตรใหม่จ้า แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บเป๊ะไม่ต้องปรุง เรื่องต้มยำใครทำก็อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแฮงหอมห่วยๆ กันเลยทีเดียว แซ่บจากบักนาวอีหลี แล้วก็พริกเผาแท้กันเลยทีเดียวพี่น้อง แซ่บ อ้าย เดี๋ยวเฮาสิมากินกุ้งกันเลย เนี่ยพี่น้อง ได้กุ้งแล้ว กุ้งแบบสดๆ กันเลย เดี๋ยวสิมากินกับข้าวลองเบิ่งพี่น้อง ราดไปน้ำ มันกุ้งแบบเน้นๆ ราดลงไปบนข้าว ตักขึ้นมา ไปหาลองซื้อโลดพี่น้องเอ้ย นี่ขนาดนะครับผม 72 กรัมนะครับ 20 บาท แล้วก็ขนาด 24 กรัม 8 บาทนะครับ พี่น้องไปหาซื้อมาโลด แซ่บเป๊ะบ่ต้องปรุง เรื่องต้มยำไผทำกะแซ่บ สุดยอด